ศูนย์เยอะด้วย บอกไว้ก่อน แต่เทอมนี้ครูไม่อยากให้ติด ใครมาเข้าเรียนออนไลน์บ้างนะคะ ใครที่มาเข้าเรียนออนไลน์บ้าง เห็นหน้าบ้าง แล้วก็ส่งใบงานมาบ้างเนี่ย อาจจะได้สักเกรดหนึ่งครูก็ให้ ขอให้แบบว่าใส่ใจสนใจมาเรียนวิชาครูมอสหน่อย แค่นั้นเอง อ่ะ มาดูบทใหม่ มันจะจบที่บทนี้ บทนี้มันจะไม่ได้มีอะไรเยอะ มันจะเป็นเรื่อง อะไรล่ะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวาดภาพระบายสี นะคะ ความรู้เบื้องต้น เรื่องวาดภาพระบายสี มันก็จะเป็นเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพระบายสี อ่ะ การวาดภาพกับการระบายสีนะคะ มันมีความแตกต่างกันนะคะนักเรียน นะ แบ่งได้เป็นลักษณะคือวาดภาพคือเป็นการใช้ลายเส้นนะคะ เป็นใช้ลายเส้นในการสร้างภาพ ลายเส้นยังไง เช่นเส้นปากกา เส้นดินสอ เส้นภูกัน นะคะ เส้นภูกันเนี่ย คือมีใช้วาดได้ด้วยนะ ใช้ระบายสีได้ด้วยนะคะ อย่างถ้าเป็นการระบายสีจะใช้วิธีการมีสีแหละ อุปกรณ์ สีก็จะเป็นพวกสีชอล์ก สีไม้ สีน้ำนะ ด้วยวิธีการระบาย วิธีการป้าย วิธีการหยด การป้ายคือใช้ภูกันเนี่ยนะคะ ปาดสี จุ่มสีแล้วเอาภูกันปาด นะคะ มันจะมีหลายวิธีภูกันมันจะใช้ได้ทั้งสองอย่างคือการวาดและก็การระบายสี ภูกันใช้วาดก็ได้นะคะ ใช้ระบายก็ได้อ่ะหรือใครไม่มีอาจจะใช้อุปกรณ์อื่นในการระบายสีได้ อย่างน้องป.4 ป.5 เนี่ยครูบอกว่าถ้าหาภูกันไม่ได้ ไม่เป็นไรลูก ให้ใช้ cotton bud รู้จัก cotton bud ไหม รู้จักไหม cotton bud คือไอ้ที่ปั่นหูอ่ะ เป็นก้านสำลีอ่ะนะคะ ใช้จุ่มสีแล้วมาแต้มก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวก หรืออาจจะใช้ สมมติว่ามันเป็นพื้นที่ใหญ่ๆ เราไม่มีภูกัน นะคะ เราไม่มีภูกัน เราไม่มีแปรงทาสี เราอาจจะใช้พวกดอก เขาเรียกดอกหญ้า นะ ไปเก็บดอกหญ้ามา หรือใช้ เส้นด้าย เอามาพัน แล้วก็มัดรวมกันให้มันเป็นภูกันมาระบายก็ได้นะคะ เป็นการดัดแปลง นะ จากสิ่งรอบข้าง อ่ะ ฉะนั้น การวาดภาพกับการระบายสีต่างกันนะ ต่างกันนะคะ อ้าว ทีนี้เครื่องมือที่ใช้ในการวาดภาพ การใช้ระบายสีแสงเงา อ้าว นี่ดินสอมีสองประเภทมีสองตระกูลคือที่นักเรียนจะต้องได้ใช้คือดินสอตระกูล B ตระกูล B ก็คือตั้งแต่ HB นะ HB นะคะ HB คือดินสอ HB ธรรมดาที่เราใช้เขียนหนังสือวาดรูปนะคะใช้ร่างภาพ นะ ถ้าเป็น 2B ถ้าเป็น 2B จะใช้เริ่มในการแรงเงาและ แต่แรงเงาแบบจางๆนะคะแต่ถ้าอยากให้มันมีความเข้มมากมันก็จะเป็น 6B มีความแตกต่างกับ 2B หรือ HB คือมันจะดำมากมีไส้ที่ใหญ่กว่า นะคะมีไส้ที่ใหญ่กว่าแล้ว ความเข้ม ของไส้มันจะมีความเข้มมากกว่า นะคะความเข้มมากกว่า นะ อีกอันหนึ่งคือดินสอ EE ดินสอ EE จะเข้มมากลักษณะเป็นผงถ่าน ถ้าตระกูล B อย่างเงี้ยลายเส้นมันจะมีเวลานักเรียนลงเส้นไปแล้วนักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีความเงา มันจะมีความเงา แต่ถ้า EE มันจะดูด้านๆเหมือนผงถ่านเลย นะคะ EE เนี่ยมันจะดำมากเหมือนผงถ่านแล้วถ้าเกิดเราลงน้ำหนักเข้มมากๆจะลบแทบไม่ค่อยออก ยิ่งลบนะยิ่งดำงานยิ่งดำนะคะอ่ะทีนี้ดินสอ อันนี้บอกไปแล้ว นะต่อมาปากกา นะปากกาที่ใช้สร้างผลงาน ได้ทุกประเภท นะคะตั้งแต่ปากกาหมึกแห้งก็สามารถ เอาไปวาดรูปได้วาดลายเส้นได้ นะคะเอาไปวาดลายเส้นได้ลงน้ำหนักได้นะคะไปจนถึงปากกา หัวสักหลาดหัวสักหลาดก็คือตรงปลายมัน มีลักษณะคล้ายๆกับเป็นผ้าก็คือพวกเมจิกนั่นแหละจะเป็นหัวสักหลาด นะคะจะเป็นปากกาหัวสักหลาดแต่มันจะมีหลายแบบคือมันเป็นแบบน้ำกับแบบที่มันเป็น มีสารเคมีอ่ะมันจะมีกลิ่นอ่ะนะคะ ถ้าอย่างน้ำก็คือพวกสีเมจิกทั่วไป นะคะถ้าสีมันเริ่มสมมุติสีเมจิกเริ่มแห้งเราจะ เหมือนกับว่าใช้ได้ชั่วคราวงานอีกนิดนึงจะเสร็จละนักเรียนเปิดตรงหัวตรงก้นมันอะตรงตูดมันอะนะคะแล้วเอาน้ำหยอดไปหน่อยหนึ่งเนี่ยแล้วนักเรียนระบายต่อมันจะใช้ได้ไปอีกระยะหนึ่ง เพราะมันเป็นสีที่ผสมน้ำนะคะสีเมจิกแบบนี้ผสมน้ำมันจะมีสีประเภทหนึ่งที่มันผสม กูไม่แน่ใจมันจะผสมพวกประเภททินเนอร์แอลกอฮอล์อะไรพวกอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นหัวสักหลาดเหมือนกัน เนี่ยแต่มันจะมีกลิ่น นะคะมีกลิ่นของพวกน้ำยาอะไรบางอย่าง แต่ส่วนใหญ่พวกเนี้ยจะลบไม่ออก นะคะมันจะลบไม่ออกเวลาระบายหรือเขียนหรือทำลายเส้นไปแล้วลบไม่ค่อยออก นะแต่อย่างนี้ถ้าเราลงไปแล้วโดนน้ำมันจะทำไมคะสีมันจะทำไม ช่วยครูทำมาหากินด้วย
สีออกแล้วครับ
สีมันจะ
ระเบิด
กระจาย มันจะจาง อ่ะ ทีนี้มาดูปากกาคอแร้ง ทำไมเขาเรียกคอแร้ง นะ ครูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทำไมไม่เรียกปากกาคอแร้ง อ่ะ ประเภทอย่างนี้ จะเป็นแบบเส้นเล็ก มันจะเป็นเขาเรียกปากกา สมัยก่อนเขาเรียกคอแร้งใช่ไหม รุ่นใหม่เขาจะไม่เรียกคอแร้งแล้ว มันจะเรียกปากกาหมึกซึม ที่จะใช้หมึกที่มันเป็นไส้ ครูมอสก็เพิ่งจะไปซื้อไส้มาเติมอันเนี้ย นะ ครูไม่แน่ใจว่าอันนี้มันโดนน้ำได้หรือเปล่า นะ เนี่ยลักษณะไส้หลอดมันจะเป็นหลอดเนี่ยครูจะคอยเปลี่ยนหลอด นะ อันนี้จะเป็นแบบลักษณะ หมึกซึมเหมือนกัน ลองสิ ขออนุญาต หาน้ำก่อน แล้วครูจะเอาน้ำที่ไหนมาหยอดให้ น้ำไม่นี่ก็ได้ จะดูพิสูจน์ว่ามันโดนน้ำแล้วมันจะออกว่ะ อ่ะ เหมือนกัน หมึกโดนน้ำก็ซึมเหมือนกันนะคะ นี่แสดงว่าอันนี้ไม่ได้กันน้ำนะ มันใช้เขียนแต่ไม่กันน้ำ คือถ้าหัวนักเรียนทำหัวหล่นตรงเนี้ย โป๊ะ หัวมันลงพื้น นะคะ หัวมันจะแตก ไม่ใช่หัวเราแตก หัวปากกาแตก นะ มันก็จะไม่สามารถเขียนได้อีก นะคะ อ่ะ จะมีปากกาแบบนี้อีกแบบนึง แบบเนี้ย นักเรียนเห็นไหม หัวโลหะ มันสามารถเสียบหัวเนี้ยลงไปในด้ามนี้ได้ นะคะ ครูมีอยู่แต่มีอยู่ที่โรงเรียน ไม่ได้เอากลับมาบ้าน ลักษณะหัวแบบนี้คือต้องเอาหัวเนี่ยไปจุ่มกับขวดหมึก ขวดหมึกจะคล้ายๆกับขวดสีโปสเตอร์ นะคะ คล้ายๆกับขวดสีโปสเตอร์ คือพอจุ่มลงไปแล้วนะคะ ปาดออกนิดนึงแล้วเอามาเขียน ใช้สำหรับเขียนตัวหัวตัด นะ ลักษณะแบบนี้ตัวหัวตัด คือเวลานักเรียนคัดลายมือหรือคัด ตัวอักษรที่นักเรียนคัดอ่ะเขาเรียกตัวอะไร ที่เป็นภาษาอาหรับอ่ะ นะเขาใช้หัวแบบนี้เหมือนกันน่ะก็ได้นะคะ สมัยก่อนเขาอาจจะใช้หัวแบบนี้ก็ได้นะ แต่ถ้ารุ่นใหม่แล้วมันจะมี หัวปากกาอีกประเภทหนึ่งที่ มันเป็นแบบสำเร็จเลยคุณหมอเอาไปไหนไม่รู้ นะเขาเรียกปากกาปาก สปีดบอลเขาเรียกปากกาสปีดบอลนะคะอ่ะมันจะมีปากกาอีกประเภทหนึ่งนักเรียนอาจจะเคยเห็นที่ เวลาเราดูหนังฝรั่ง มันจะเป็นลักษณะของ อะไรเนี่ย ขนนก ปากกาที่มันจะเป็นด้ามเหมือนขนนกตรงปลายมันก็จะคล้ายๆปากกาคอแร้งนี่แหละคล้ายๆกันนะคะใช้วิธีการคือจุ่ม จุ่มหมึกแล้วก็เขียน นะคะ จุ่มหมึกแล้วก็เขียน นะพอหมึกเหมือนกับว่าให้หมึกมันซึมเข้าไปตรงหัวมันอะแล้วก็ใช้วิธีการเขียน ครูจะพูดถึงปากกาคอแร้งบ่อยนะเพราะมันจะมีอยู่ในใบงานนะคะ อ่ะทีนี้ยางลบนะอันนี้ไม่ต้องบอกเพราะว่ามันมีอยู่ยางลบมันมีอยู่2ประเภท นะคะเป็นประเภทที่ ใช้ยางพารานะกับประเภทใช้ น่าจะเป็นเหมือนพลาสติกครูก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นพลาสติกหรือเปล่า นะคะมีอยู่2แบบใช้วัสดุต่างกันแต่การใช้งาน ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่ก็คือใช้ลบเส้นดินสอ นะคะใช้ลบเส้นดินสอใช้ลบเส้นปากกานั่นแหละ ได้ทั้งสองอย่าง นะแต่ลบเส้นปากกามันจะไม่ค่อยออก นะคะทีนี้มาดูไม้บรรทัด ไม้บรรทัดมันจะมีอยู่หลายแบบนะถ้าไม้บรรทัดสำหรับเขียนแบบมันจะมียิ่งมีเยอะเยอะแบบก็คือมันจะช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องการขีดเส้นลากเส้น นะคะก็คือมันจะมีความโค้งมีรูปร่างข้างในเนี่ยเห็นไหมดูในไม้สามเหลี่ยมเนี่ย ไม้สามเหลี่ยมก็คือไม้ฉากนะคะไม้ฉาก นอกจากมันจะมาใช้ตีฉากแล้วใช้ตรงด้านมุมมาแล้วมันจะมีมุมแบบ30องศา60องศา45องศา90องศาถ้าเป็นฉากคือ90องศา นะคะ อ่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือไม้บรรทัดแบบโค้งนักเรียนเคยเห็นไหมคะเขาเรียกไม้บรรทัด curve หรือมันสามารถโค้งนะคะ ตีเส้นโค้งได้เราอยากให้ตรงไหนมันโค้งเราสามารถใช้ไม้บรรทัดพวกนี้ช่วยอำนวยความสะดวกได้แล้วก็ไม้บรรทัดแบบกลม ก็คือเป็นไม้บรรทัดวงกลม ครูมีแหละแต่ครูขี้เกียจหานะไม้บรรทัดวงกลมก็คือจะมีหลาย มีรูหลายๆรูเป็นวงกลมหลายๆขนาดนะคะแล้วเขาก็จะบอกเบอร์เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางให้ นะต่อมากระดาษวาดเขียนกระดาษบุ๊กก็คือกระดาษ ที่ช่างศิลป์เขาใช้สำหรับแรงเงาอ่ะ มันจะอ่อนกว่ามันจะบางกว่ามันจะมีสีน้ำตาลอ่อนนะคะมันจะมีความบางกว่ากระดาษ80ปอนด์อีก กระดาษวาดเขียนที่อยู่ในสมุดวาดเขียนมันจะเป็น80ปอนด์นะคะกระดาษบูฟ จะมีความอ่อนมีความบางกว่า นะคะบางกว่ากระดาษ80ปอนด์เนี่ยอย่างเงี้ยคือเรียก80ปอนด์ ที่สำหรับน้อง ประถมใช้เป็นเล่มน่ะเป็นกระดาษ80ปอนด์นะคะถ้ากระดาษ100ปอนด์คือจะมีความหนามากที่นักเรียนใช้สำหรับนักเรียนวาดรูป นะนักเรียนใช้วาดรูป ใช้มาขึ้น แป๊บหนึ่ง ว่าเปลี่ยน เห็นยังเห็นยัง
ยังครับยังครับ
อ่ะ เนี่ยกระดาษพวกนี้เป็นกระดาษ100 ปอนด์นะคะเวลาครูจะบอกว่านักเรียนใช้100 ปอนด์ A4 100 ปอนด์ A3 คือกระดาษมันจะมีความหนาเนี่ยลักษณะกระดาษมันจะหนา นะคะกระดาษมันจะหนามาก นะ มันจะมีถามว่ามีหนากว่านี้ไหมมีนะคะมีหนากว่านี้มี จะเป็น150 ปอนด์180 ปอนด์ก็มีนะคะทีนี้มันจะใช้สำหรับพวกที่เขาใช้ระบายสีน้ำ นะระบายสีน้ำเป็นส่วนใหญ่ นะคะเพราะสีน้ำมันจะต้อง เป็นสีที่จะต้องทับด้วยน้ำเยอะ พอสมควรนะคะอ่ะ วิธีการเก็บรักษากระดาษนะคะ ทำยังไงไม่ให้กระดาษมันเหลือง ก็คือจริงๆแล้วนักเรียนมันจริงๆมันไม่ควรม้วนมันควรจะเป็นแผ่นแบบเนี้ยเนี่ยใส่ซองแบบนี้แหละ นะคะใส่ซองไว้อย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้กระดาษมันเหลืองด้วย นะคะถ้าจะให้ดีไม่ควรโดนแดด นะไม่ควรเอากระดาษไปโดนแดดพอโดนแดดมากๆนานๆมันจะกรอบเหลือง นะ แผ่นรองเขียน แผ่นรองเขียนก็คือกระดานไม้นะคะก็คือกระดานไม้ เนี่ย จะเป็นกระดานอยู่ข้างหลัง นะคะเป็นกระดานอยู่ข้างหลัง แบบนี้ นะเป็นลักษณะ นะคะเหมือนไม้ แบนๆ นะคะใช้สำหรับรองวาดรูปนี่อันนี้กระดาษ100 ปอนด์ ใช้สำหรับวาดรูป นะ อ่ะ กระดาน ต้องมีตัวหนีบนะคะตัวหนีบก็คือเวลาเขาจะหนีบเขาจะหนีบเป็นสี่มุมส่วนใหญ่พู่กันและใช้ตามเบอร์มีลักษณะแบนด้วยกลมด้วยถ้าเป็นแบบแบนพู่กันแบนจะใช้สำหรับพวกปาดสีในพื้นที่กว้างๆนะคะถ้าพู่กันกลมก็คือใช้ระบายสี อ่ะวิธีการเก็บรักษาคือจะมีสองอย่างคือตั้งพู่กันขึ้นใส่ไว้ในกระบอกเราจะไม่ทิ่มพู่กันไม่ทิ่มหัวมันลงอ่ะถ้านักเรียนทิ่มหัวพู่กันลง พู่กันทิ่มหัวมันลงปัญหาที่เกิดคือพู่กันมันจะบาน นะตรงขนมันจะบานออกเพราะฉะนั้นเขาจะใช้วิธีการ เอาพู่กันตั้งขนมันตั้งขึ้นข้างบนนะคะเอาปลายอยู่ข้างล่างเสียบไว้ในกระบอกหรือใส่กระเป๋าใส่ซอง นะคะซองมันก็จะต้องเป็นซองเฉพาะก็คือไม่ให้พู่กันมัน เหมือนเราจะได้หยิบดึงออกมาใช้ง่ายๆอ่ะ นะคะ ต่อมาสี นะสีใช้แล้วปิดฝาให้สนิทก็คือสี ประเภท สีน้ำมีฝาปิดแบบนี้ ปิดฝาให้สนิทเวลาใช้สีโปสเตอร์ลักษณะเป็นขวดเหมือนกันใช้เสร็จแล้ว นะคะถ้าเราใช้เสร็จแล้วเราปิดแค่นี้มันก็ยังมีอากาศเข้า มันสามารถจะแข็งและใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากให้มันสามารถใช้ได้เราต้องปิดฝาให้สนิทนะคะแล้วก็จะมีสีประเภทหนึ่งคือสีตลับ เป็นสีน้ำเหมือนกันแต่ประเภทตลับเหมือนกันเราเช็ดทำความสะอาดข้างในก่อน นะคะเช็ดทำความสะอาดข้างในก่อนตรงฝาด้านนี้ที่ใช้ผสมสีก็ต้องล้างออกให้สะอาดปิดฝา นะคะ ปิดฝาให้สนิทเก็บ สีโปสเตอร์บอกไปแล้วอ้าวต่อมาสีฝุ่นมีปัญหาละสีฝุ่นครูไม่มีให้ดูสีฝุ่นคือเป็นสีที่มันจะเป็นลักษณะเป็นฝุ่นผง ทีนี้พอมันเป็นฝุ่นผงนะคะ มันก็จะเกิดการปลิวได้เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ผสมสีพวกสีผงพวกนี้มันจะต้องจำกัดพื้นที่มันไม่ให้โดนลมโดนอะไรไม่งั้นปลิวหมด นะคะเป็นผงแล้วเอามาทำอะไร เป็นผงแล้วเขาก็เอามาผสมกาวถ้าสมัยใหม่ง่ายสุดเลยคือผสมกับกาว นะคะเป็นกาวพวกกาวน้ำหรือกาวลาเท็กซ์ก็ได้ส่วนใหญ่ก็จะใช้กาวน้ำผสมนะคะพอผสมไม่ได้ให้ว่า ใช้เป็นกาวนะผสมเพื่อให้สีเวลาเราไประบายมันจะไปติดที่ กระดาษนะคะไปติดที่ผลงานที่เราจะเอาไปสร้าง นะทำให้สีมันเหนียวมันหนืดด้วยนะคะคำว่าสีฝุ่นไม่ได้หมายความว่าเอาไปทั้งที่มันเป็นฝุ่นแล้วไประบายนะมันต้องเอาไปผสมก่อนนะคะ เอาไปผสมกาวก่อนหรือเขาเรียกน้ำอะไรไม่รู้สมัยก่อนน่าจะเป็นน้ำกระถินยางกระถินอะไรสักอย่างสีเทียนเหมือนกันใช้เสร็จเช็ดให้สะอาดแล้วเก็บใส่กล่องลักษณะกล่องสีเทียนกับสีชอล์กลักษณะจะอยู่ในกล่องแบบนี้ <coughs> สีเทียนกับสีชอล์กครูจะมีสีอยู่ข้างตัวเพราะว่าครูจะสอนตั้งแต่ป.4 นะ สอนตั้งแต่ป.4 ถ้าสมัยก่อนต้องสอนตั้งแต่ป.1 นะเพราะฉะนั้นจะต้องมีสีติดตัวอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือสีชอล์ก นะคะ เวลาจะใช้ เสร็จแล้วเช็ดหัวให้สะอาดเรียงกลับเข้าที่เดิม เรียงตามเฉดสีมันไว้เหมือนเดิมมันก็จะสะดวกในการนำมาใช้นะคะอ้าวต่อมา สีเทียนก็เช่นกันใช้เสร็จแล้วเก็บใส่กล่อง ใช้เสร็จแล้วเช็ดหัวสีให้สะอาดแล้วเก็บใส่กล่องเราไม่ควรฉีกกระดาษที่ห่อทั้งสีชอล์กสี เทียนนะคะไม่ควรฉีกกระดาษนี้ออกเนื่องจากว่าถ้าฉีกออกปั๊บมันจะหักง่าย นะคะมันจะหักง่ายเขาถึงมีกระดาษห่อไว้ไม่ให้เราเลอะเทอะมือด้วย ถ่านชาโค ถ่านชาโคมีลักษณะเป็นแท่งนะคะ มีลักษณะเป็นแท่งแท่งสี่เหลี่ยม บางยี่ห้อจะเป็นแท่งเหมือนแท่งดินสอกลมๆอย่างนี้แหละ แต่เป็นแท่งถ่านทั้งหมด ไม่มีเป็นไม้หุ้มแบบดินสอนะคะ ถ่านชาโคคือเป็นแท่งของถ่านเลยนะ จับยังไงก็เลอะพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นบางคนก็ใช้สีถ่านอย่างเดียวอะในการแรงเงา ไม่ได้ใช้ดินสออีอะใช้ถ่านชาโคเนี่ยวาดแสงเงาระบายแสงเงาได้เลยนะคะอ่ะมันจะมีใบงานอยู่ใบหนึ่งใช่ไหมมันจะมีใบงานอันนี้มาทำใบงานนี้ก่อน ให้นักเรียนอธิบายความเป็นมาของการวาดภาพระบายสี อธิบายความเป็นมาอ้าวแคปไว้นะแคปไว้นะครูไม่รู้นะเนี่ยความเป็นมาเห็นไหมการวาดภาพระบายสีนะคะเป็นสิ่งแสดงออกถึงความสามารถในการสร้างสรรค์เนี่ยอันเนี้ยอ่ะเอาตรงนี้ไปตอบอ้าวแคปหน้าจอไว้ครูนับ1 2 3 4 5แคปแล้วบอกไม่บอกไปเลยโอเค
แคปแล้วครับ
<laughs> อ่ะไม่รู้ไปแล้วให้นักเรียนดูภาพแล้วบอกลักษณะของภาพว่าใช้สีอะไรอ่ะมาดูพร้อมกันสีอะไรอันนี้ใช้อะไรครูไม่พิมพ์นะนักเรียนต้องเขียนเองนะครูไม่พิมพ์ให้เพราะเคยตัวเดี๋ยวนักเรียนก็มาจะมาแคปอย่างเงี้ยแบบเมื่อกี้นี้อีกอ่ะภาพแรกเป็นใช้ปากกาคอแร้งนะคะปากกาคอแร้งเป็นไงปากกาคอแร้งอ่ะเนี่ยปากกาคอแร้งคืออันนี้นะอ้าวต่อมาอันที่สองเป็นภาพมันไม่ชัดใช่ไหมคุณหมอขยายสิเป็นภาพอะไรคะรูปที่สองอันนี้เป็นภาพสีน้ำมันนะคะเป็นภาพสีน้ำมันอ้าวเขียนลงไปเร็วหมดเวลาแล้วเร็วอ้าวอันที่สองภาพสีน้ำมันอันที่สามข้อสามอันนี้เป็นเส้นปากกาหมึกซึมอ้าวข้อสามเป็นเส้นปากกาหมึกซึมนะคะเขียนเองนะเขียนดินสอไว้ก่อนก็ได้นะคะอันที่สี่เป็นเส้นลายเส้นอะไรเป็นภาพอันนี้เป็นภาพสีชอล์กนะคะเป็นภาพสีชอล์กไปใบที่สองเลยไหมไม่ตอบก็จบแค่นี้นะไปใบที่สองไหม
น้ำครับ
หรือจะทำใบเดียว ตอบด้วย ถ้างั้นคราวหน้านะ อันนี้นะคราวหน้านะ เพราะหมดเวลาแล้วเธอไม่ตอบด้วย อ่ะ1 2 3 4ตรงนี้ ภาพแรกเป็นภาพปากกาคอแร้งนะคะ ภาพที่สองคือ สีน้ำมัน ภาพที่สามคือปากกา หมึกซึม ภาพที่สี่คือสีชอล์ก อ่ะถ้างั้นเราจบแค่ใบนี้นะ เราจบแค่ใบนี้
ครับ
โอเคอ้าว มีครูเข้ามายัง ดูสิ ถ้ายังเดี๋ยวจะได้ไปใบที่สองเลย